โอเคครับผมสวัสดีครับ อยู่กับผมพี่เต้าหกล้อซิ่งครับ ตอนนี้ตักน้ำแห้งไปเรียบร้อยครับ ตักน้ำแห้งไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาดูอาจารย์ออดหาปลาไหลหน่อย มันเป็นตะคือวะนี่ เอาขึ้นสระเทิงเบิ้ง มีบ่ เอาได้หาปลาไหลแล้วพี่น้อง นั่น ให้เราขุดหูนั่นเบิ้งนั่นน่ะ เจอรูปลาไหลแล้วครับ โกยขี้เลนขึ้นนะไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ได้ปลาช่อน 2-3 ตัวครับ ได้ปลาคอน้อย 2-3 ตัวพี่น้อง เอ๊ะตัวใหญ่นี่พันพอครับ มันน่าสิหลบอยู่นะมันนี่แหละ วันไหนลงลุยเบิ่งครับนี่ เดี๋ยวมาดูว่าอาจารย์ออดจะหมานไหม หมานบ่อาจารย์ ยังไม่ทันได้ลงหาเลยได้นี่ ตักแหงว่าหันนี่ครับนี่ บ่ได้ลงลุยเบิ่ง ไปแม่พันปอ ลงลุยเลย ตัวน้อยอันนั้นตัวน้อย พูดไหมไม่พูดได้ไหมครับอะไรทั้งพูดไหม พูดพอแล้วพอแล้ว <laughs> โอ้ย ดินดาวๆเลยพี่น้อง แต้มแรกครับแต้มแรกหมาน <laughs> โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ออกคู่ดิ
อ๋อมาเบิ่งรอบนี้สิหมานวะครับ เฮ้ยโอ้ยฟองใส่ข่อยอด ผ่านบ่มีบ่มี บ่มีบ่มี ไป แหม เฮ้ยบักแดงหลบเลย ไปเอาคู่ถังไปทางบุญครับ กำลังได้ซ้ำนี่ครับนี่
เอาโทรศัพท์มาแนะนำเห็นด้วยมายัง
บ่มีครับ วันนี้ต้องได้กินปลาไหลหนองบัวลำพูนะพี่น้อง เออ เฮ้ย นี่นะ
ตัวน้อยอยู่คนหน้าไม่ตัวนึง
โอ้ วันมันตัวน้อยพอด
ตัวน้อยก็เอาอะไรซื้ออะไร ตัวละลูก
โอ้ นายพันน็อตลงแล้วครับ ไปไม่พันปอ ถ้าบุญมันลงจับป่าเลยดิ ว้า เพื่อนเกือบ นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยขาส่งโดนแท้อาจารย์ เฮ้ยอันนี้ออกวะ อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
จับดีๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้มันก็ออกวะ
บอกมาเริ่มพี่น้องเอ้ย
คักคักคักละวันนี้เอาจริงละวันนี้ครับ เฮ้ยมันออกมันออกมันต้องหาแนวถังไงวะนี่
นี่ขนาดฟังแกนเนี้ยฟังทั้งนี้ที่ซ้ำไหนอ๋อ
งานฟังทางนี้ต้องมีอีก เอาไม่เอาแม่ โอ้ยลกศพลกศพ โอ้ย โอ้ยเอา
พอลงไปพอ หายแล้ว
<laughs> เนี่ย โอ้ย อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหาอีกตัวอีกก่อนครับ เร็ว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  มนตมซ้ำ เอาได้บ่เอา ได้บ่เอาลงน้ำซะเนาะ เอา ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ เอาแห้งมนตมบันนี่ เรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มครับหมานครับมื้อนี้ ได้กินแค่ต้มปลาไหลมื้อนี้ผัดเผ็ดปลาไหล โอ้ เดี๋ยวเลยพี่น้อง เร็วเร็วเร็วตัวเป็นไงเลย เอา เว้ยโอ้ท่าละบาดดิมึง จังมาดิ เอาละครับเอาละครับ เริ่มมันแล้วพี่น้อง โอ้ยมันจะออก <laughs> วะนี่ เอ๊ะ แม่งนี่บาดนีจังวะบาดนี ได้แล้วครับปลาควายไง <laughs> น่าจะเป็นตัวนี้แหละที่เขาตามหา <laughs> เนี่ย เนาะอาจจะเป็นตัวนี้แหละ คือสิมีตัวนี้แหละใหญ่กว่าหมูในสิเบิดสานี่ โอ้ย สิออกอยู่ อ๋อมีวะ คือสะไปไกลอาจารย์ เอา มีวะ ฟังนี่เป็นตะมีอยู่ครับ โอ้แสดงว่าเห็นครับ เห็นปะ โอ้ได้ตัวหนึ่งครับ เอาเล่นเขากองขี้ตมขึ้นและบัดนี้เอา ตัวใหญ่ครับ มีตัวน้อยตัวใหญ่ทำกัน <laughs> เว้ยมันเป็นยังไงดูดิ <laughs> อ่ะได้อีกตัวหนึ่งครับ โอ้นั่น โอ้นี่ตัวหนึ่งนี่ <laughs> มันลงไปหันละนั่น เอาสองตัวพร้อมกันครับ พุ่นน่ะตัวใหญ่อยู่น้ำอาจารย์น็อตเขาพุ่น มันลงไปในหันละ อยู่หันตัวใหญ่เติบครับ เห็นมั้ยเนาะเห็นมั้ยเนาะ มันอยู่เนี่ยตัวใหญ่อยู่ อยู่หันละลูกพี่ อ๋อเห็นมั้ยเนาะเนาะ ตัวใหญ่เติบครับตัวนี้ จักสิเห็นมั้ยว่าจักดอก <laughs> ลงในกี่ตมไปแล้วว่าไง เฮ้ยเอาแม่เอาแม่ โอ้พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว นี่ตัวใหญ่เติบครับตัวนี้ โอ้ <laughs> เอา นี่แหละมัน เอา เอา เออนี่เอาเราไปขึ้นแล้วอัน โอ้ อ้าว วุ้นอ่ะ เบิ่งตัวนี้ครับ จังตัวนี้จัง เฮีย เฮ้ยเก็บเต็มถังละเครื่องเก็บเครื่องถังแล้ว หมานครับเป็นนี่หมาน เอาเดี๋ยวเราติดตามกันตอนต่อไปครับผมว่าสิหมานอีกบ่ ติดตามกันต่อครับพี่น้อง เขาสิปล่อยว่าผมว่าน่าจะมีอีกอยู่นะ เอาไม่นัดเอาไม่นัด อ้วนนี่ตัวใหญ่กันครับนี่ อึบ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 เอาเอาเอาต่อ11ต่อ11
ไหลพ่อปลาไหลครับกัน
ต่อท่าละบาดนี้พี่น้อง เบิ่งกันยาวๆครับคลิปนี้ เนี่ย เอ้ยเขาท่าละบาดนี้ เขาท่าปลาเลี้ย วับเอง รุ่นกันต่อไปครับผม
สองมือเลยเหรอ
สองมือเลย เดี๋ยวให้โอ้ยเราประหยัดเลยไหม <laughs> เราประหยัดครับ ประหยัดเนี่ยบ่
ของมากเนาะ
ของมากเลย แม่งเหือเฮ้ยขักว่าจะว่า
บ่ยานก็บ่ว่าดอกจับปลาไหลอยู่ว่านี่แหม
ขักว่าจะว่าขักว่า เนี่ยหมันครับ
อันนี้ถ่ายเป็นรูปเหรอ
ฮะ บอถ่ายเลย โอเค
ถ่ายแล้วเหรอ ไม่เคยถ่ายรูป
เรือ
ถ่ายรูปถ่ายรูปนะ
เอาอยากถ่ายรูปเอา แม่งกำ <laughs> ว่าหยาดเลย
มาเอาไอ้มาถ่ายรูปกันเนาะ
อึบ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  บ่มีความหยาดเลยครับเจียว
พ่อแม่ มาถ่าย
โอ้มาตรฐานนี่ดีครับเราหูจักยันไปไหลเลยไหมสุดยอดเลยครับ
ดูน่ะ
<laughs> เฮ้ยเบิ้งเลยเครื่องถังแล้วบ้านี่ ตรวจเลยพี่น้องมาแรงเมนูเด็ดครับ อ๋อมาอีกตัวหนึ่งครับ โอ้ได้ปลา ได้ปลาข้ออีกตัวหนึ่งครับ มาตรฐานครับมาตรฐาน มาแรงครับผมเมนูผัดปลาไหลใส่เอียน เจ้าจักบ่ผัดปลาไหลใส่เอียนนะ เพราะมันคักยุ่นแล้ว คือสิหมดแล้วล่ะครับ สงสัยจะหมดแล้วอาจารย์ออดลุยทั้งรอบสระแล้ว อาจจะได้ซ้ำนี่แล้ว โอ้ยโอ้ย แม่นบ่ล่ะอาจารย์ มันเป็นตะลมเนี่ย โอ้แข็งอยู่ อ๋อคือสิหมดแล้วล่ะครับพี่น้องบัดนี้ เขาทายอยู่เว้ย มาตรฐานครับทีมงานเจ๊แฟงครับเสียโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะพี่น้องนี่ก็เป็นการ หาปลาไหลครับหาอยู่หากินคือพี่น้องบ้านเฮาล่ะ มาตรฐานครับมาแรง ผัดปลาไหลใส่เอียน อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ฮอนแดดแห้งๆ <laughs> เดี๋ยว รอติดตามกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ